มรพสนำของดีไปอวดนอกห้องเรียน เวิร์กช็อปสร้างอาชีพ และนวัตกรรมสุดล้ำ สร้างสีสันแก่สายตาประชาชน กลางห้างดังพิษณุโลก พี เอส อาร์ ยู News วันนี้พาคุณผู้ชมมาชื่นชมศักยภาพของคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกันค่ะ ล่าสุดนะคะได้จัดงานวิทยาศาสตร์โชว์ของบริเวณลานกิจกรรมชั้นหนึ่งเซ็นทรัลพลาซาพิษณุโลก เรียกได้ว่าถึงเวลาแล้วที่จะนำเอาของดีและนวัตกรรมสุดล้ำจากในห้องเรียน ออกสู่สายตาประชาชน เป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่บุคคลทั่วไปจะได้เห็นผลงานของนักศึกษา โดยน้องๆเยาวชนจะได้สัมผัสทัศนคติจากนักศึกษาต้นแบบของมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงคราม ผ่านกิจกรรมการมีส่วนร่วมต่างๆภายในงาน พิธีเปิดได้รับเกียรติจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรชุมพลเสมาขันธ์ อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามเป็นประธาน พร้อมด้วยคณาจารย์เจ้าหน้าที่และนักศึกษาร่วมเป็นเกียรติ
สำหรับวิทยาศาสตร์โชว์ของนั้น ผมเดินเข้ามารู้สึกว่าตื่นเต้นนะ ก็ต้องขอชื่นชมทางคณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั้น ตอบสนองเจตนารมณ์ของความเป็นมหาวิทยาลัยกลุ่มสองได้เป็นอย่างดี เนื่องจากว่ามหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามของเรานั้น ได้รับการจัดกลุ่มอยู่ในกลุ่มสองคือกลุ่มพัฒนาเทคโนโลยี และการส่งเสริมการพัฒนานวัตกรรม แต่ท่านไม่ต้องกังวลนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามแม้จะไปอยู่กลุ่มสองกลุ่มเทคโนโลยีและนวัตกรรม แต่เราไม่ทิ้งชุมชนท้องถิ่นนะครับ เราก็ยังจะเอานวัตกรรม และก็เทคโนโลยีที่เราสร้างขึ้นมาด้วยตัวเองเรานี่แหละ เอาไปถ่ายทอดให้กับชุมชนท้องถิ่น เราต้องสร้างเทคโนโลยีขึ้นมาเอง นอกนั้นภารกิจต่างๆ ยังอยู่เหมือนเดิม
ถือได้ว่าเป็นจุดเริ่มต้นของงานก่อนที่เราจะไปชมไฮไลท์ นั่นก็คือ Science Show ค่ะ
แฟน โอ้นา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 เอามาเป็นแฟน
และทั้งหมดนี้นะคะ แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของการเรียนวิทยาศาสตร์ที่ยังคงเป็นพื้นฐานด้านการเรียนรู้ และการใช้ชีวิตประจำวัน แทบปฏิเสธไม่ได้เลยค่ะว่า ทุกอย่างที่อยู่รอบตัวเราล้วนอยู่ภายใต้หลักการทางวิทยาศาสตร์ทั้งสิ้น คณะวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี พร้อมจุดประกายความคิดพัฒนาชีวิตด้วยวิทยาศาสตร์ เสริมสร้างชาติด้วยเทคโนโลยี สู่วิถีแห่งนวัตกรรม